Hello sis อยู่ๆวันนี้ก็คือ อ้าว ถ่าย vlog เฉยนะคะ ก็อ่าจะไปยืดผมนะคะอืมยืดเคราตินคือผมตอนนี้บ่ไหวแล้วแม่ดูดิหยิกเวอร์ <laughs> สภาพดูไม่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่นแหละไปยืดเคราตินนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็แวะไปหาเพื่อนด้วยเลยไปรับนะคะ หน้าจอของเราพอดีวันนี้ก็ซื้อ Mac mini มานะคะแล้วยังไม่มีหน้าจอนะคะ ก็เลยได้หน้าจอของเพื่อนมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่นแหละไปยืดผมแล้วก็แวะไปบ้านเพื่อนด้วยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะคะ จากพัทยาไปกรุงเทพเนาะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ที่เราบอกว่าขับรถมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยให้ทายว่าถึงไหน ถึงแหลมฉบัง มาเจอตัว ไม่ใช่ไปเนี่ยคือเธอรถมันติดมากอะฝนตกแล้วรถก็ติดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันทำถนนด้วย ติดแบบคูณสองคูณสามคูณสี่มันติดแบบว่า เธอมันเป็นไม่ได้หรอจากพัทยาถึงแหลมฉบังใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะคือ ฉันยังไม่ไปไหนเลย ตอนแรกว่าจะไม่ไปมอเตอร์เวย์แล้วนะ แต่คิดว่าคงต้องไปแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่ทันนัดเขาจริงๆก็ไม่ทันแล้วแหละก็ก็ไลน์ไปเรื่อยแล้วหนึ่งชั่วโมงแหละแต่ว่าก็เออเออไปมอเตอร์เวย์ก็ได้ โอเคค่ะ sis ทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี้เลยจ้ะสีผมของเรานะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีที่แน็กได้มาจากแว็กของดิปโซนะคะ เป็นสีน้ำเงินอมเทาผสมกับสีม่วงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้สีน้ำเงินอมเทาเอ๊ะหรือว่าชื่อฟ้าอมเทา <laughs> ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะคะ ก็คืออันนั้นน่ะถ้าใช้ได้เดี๋ยวมันจะออกเขียวซะมากกว่านะคะ อันนี้ก็เลยผสมกับสีม่วงก็จะได้ออกมาเป็นน้ำเงินที่มีความเขียวบ้างนะคะ บางจุดที่เอออาจจะไม่ได้กินสีเท่าไหร่นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีผมที่โดนแดดเนาะประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราคอกันแต่เช้าเลยนะคะ
อืม
ทักทาย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Knack Chira Channel นะคะ วันนี้แนนก็มาอยู่ที่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบสามสี่เดือนที่แนนได้ออกนอกชลบุรีค่ะ
คานเนาะ
นี่ดอกบท
ต้องคานมันเนาะ
บทเป๊ะมาก
ดูบ่อยดูบ่อย้
โอ ดูบอ
นัก cast เกมนะคะ เกมเมอร์สาวที่เล่นเกมตั้งแต่เช้าเลย
อย่าลืมติดตามช่องนะคะเดี๋ยวไปฮ่องกงแล้วก็จะมีช่องเป็นของตัวเอง ช่องอะไรเอ่ยช่องคลอดค่ะ
เช้า
<laughs> เพราะว่าไปผ่าจริง
ไปทำ เกลียด ไผ่เมื่อกี้ยังแบบผมสั้นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ มาค่ะกินข้าวกันข้าวกลางวันนี่บอดีว่าโดนทวิตเตอร์แบบว่าไซโคหนักนะคะ
ก็
เป็นของไก่อ่าร้านอะไรนะ
Chong man มั้ง
ชองมันใช่ไหม เห็นปะเห็นโลโก้ปะ
อ่านชื่อไม่ออก
เซตนี้ในราคา เท่าไหร่นะเออแต่รู้ว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละตอนเนี้ยแล้วก็ได้ไก่ด้วยกันทั้งหมดหกรสชาติแบบจุกๆกล่องมันใหญ่เวอร์หกรสชาติมีอะไรบ้างคะ
มี soy and garlic
อ่ะฮะ
มี hot and spicy มีรสข้าวตังหน้าตั้ง
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าพูดไปก่อน เอาช้อนส้อม
เดี๋ยวขอสอนแต่จริงๆอ่ะมือเปล่าก็ได้แหละแต่ก็
โอ้ยลืมถอดวิก
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ว่าปลากินเลยดีกว่า หิวแล้วเนี่ยหิวมาก
อืม
อืมอ่ะชิมค่ะมาดูว่ารสไหนอร่อยสุด
ฉันขอลองรสนี้ก่อนเลยละกัน
แล้วรู้ได้ไงคือรสอะไรไม่รู้เดี๋ยวกินดูก็รู้เนี่ย
เฮ้ยเหมือนปาปริก้านะ
สมคำล่ำลือแม้ที่ใน Twitter เขาแบบโพสต์กันเยอะแยะมากมาย
จริงเหรอ
อร่อยหวานหวานเป็นคลิป mukbang อยากทำมานานแล้วช่วงนี้ติดดูที่เขากินอะที่เป็นของคนเกาหลีอะชอบดูมากเลยดูแล้วก็หิวดูแล้วก็หิวมาอันนี้ดีกว่าข้างๆค่ะอืมเราต้องทำแบบ beauty blogger เออนี่ชิมสิจ๊ะอืมไก่ดีมากตัวไก่อย่างนุ่มเลยสิ่งนี้คืออะไรคะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ <laughs> กินได้หรือไม่ดีอ่ะนี่นี่นี่
อืมเขาไม่มีทิชชู่ให้หรอ
อยากลองกินแบบบล็อกเกอร์ที่เขากินคำใหญ่ๆเขาทำได้ไงวะแป๊บนึงหืม <laughs> มันยัดไม่ได้ทำไมเขาทำได้อ่ะ
รสนี้แนะนำเพราะว่ามีหัวหอมที่แสนอร่อย
แต่ขอเคลมได้ไหมว่าฉันเคยทำหัวไชเท้าดองแล้วฉันรู้สึกว่าของฉันอร่อยกว่า
แล้วถ้าเทียบกับของอีกเจ้าหนึ่งล่ะ
มันก็นานแล้วอ่ะนะที่ไม่ได้กินก็นึกถึงรสชาติไม่ค่อยออกอีกรสหนึ่งอะฮะอืมอะไรวะอันเนี้ยกระเทียมเหรอ
อืม อืมกระเทียม
แบบ
ซีอิ๊วกระเทียมอ่ะ
แต่เฉยๆอะหรือเพราะเราไม่ใช่สายกระเทียม
เนาะเป็นสายอะไรคะสายกระเทย
รสสุดท้ายที่จะลองน่าจะเป็นรสเผ็ด
และนี่คือวิกที่ Knack Chira สั่งมาให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด
อะไรคอนเทนต์อะไรอ่ะ
ครีมนวดผมที่เขาชอบทำโฆษณา
เราคืออย่างยุ่งอืมฉันชอบรสเผ็ดรสเผ็ดอร่อยมึงกูอิ่มแล้วอะกินต่อไม่ไหวแล้วความใฝ่ฝันที่อยากเป็นนักกินแบบที่เขากินกันแบบเยอะๆก็คือพังตั้งแต่ตอนก็คือกินได้นิดเดียวอ่ะเป็นคนกินน้อยแต่ว่ากินบ่อย <laughs> เกิดประมาณอีกสองชั่วโมงก็หิวแล้วกินต่อกินต่อไม่ไหวละแพ้ยอมแพ้
มีของหวาน
เออเรามีของหวานนี่นาใช่ใช่
นี่ก็คือปอเปี๊ยะลาวาจากครัวคุณทิพย์อุตสาหกรรมในครัวเรือน
<laughs> นะคะ นะฮะ
กิจกรรมของคนแก่
เป็นเทรนอะมีพ่อแม่ใครกำลังฝึกทำไข่ไอ้นี่ป้าเปี๊ยะเปี๊ยะไข่เค็มเราอะแม่ของเพื่อนเนี่ยก็แบบเนี่ยทำเหมือนกันก็เลยเอ๊ะมันคืออะไรมันคือการมันเกิดการแจกสูตรกันในกลุ่มกลุ่มสมาคมแม่บ้านหรอหรือว่ายังไง
สูตรมันมากับสวัสดีวันจันทร์
<laughs> นี่นะคะคืออันที่เรากินนะคะก็จะเหลือประมาณนี้เนาะก็ดูเอาละกันว่าเราชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน <laughs> ดูจากปริมาณที่กินเอานะคะ นั่นแหละเออแต่ว่าอันนี้มันก็ลิ้นใครลิ้นมันแหละเนาะแล้วแต่ความชอบ
อืม
แล้วเราก็มาต่อกับเปี๊ยะนะคะไข่เค็มลาวาของแม่ทิพย์ อือหือ
อือหือ ลาวาจริง เลอะเต็มมือ
<laughs> กินบ้าไหวแล้ว
อิ่มอ่ะ
<laughs> มันทรมานตัวเองเนี่ยเนี่ยเลยเป็นคนที่แบบไม่ไม่ได้ค่อยชอบเข้าบุฟเฟ่ต์เพราะว่าเหมือนจ่ายไม่คุ้มอยู่คนเดียวอะเน้นกินของหวาน ไปบุฟเฟ่ต์ก็กินของหวาน
เออเนี่ย เนี่ยชอบกินของหวานเวลาไปบุฟเฟ่ของคาวส่วนมากจะแบบของคาวไม่จบเลยสั่งของหวานมาก่อน
<laughs>
กลัวกลัวไม่ได้กินกลัวอิ่มแต่ไม่ได้กิน
จบไปที่เรียบร้อยแล้วกับคลิปกิน
จบแล้วเหรอ
อะไรวะสาระของคลิปนี้อ่ะอ่ะเพื่อนอยากพูดเพื่อนอยากพูด
พูดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้จะ review skincare ไม่ใช่หรออันนี้ชื่ออะไรอันนี้พูดเลยเพื่อนจะมา
เออ
review skincare นะคะ
ใช้มาสองปีใช้ไม่หมดเลยค่ะ
<laughs>
ก็ดูหน้าเอาละกันนะคะ
ผิดที่ใครอันนี้เขาถาม
แล้วเจี๊ยบบอกมึงนอนตีสี่กูก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
<laughs> อยู่ไม่กินสกินแคร์แล้ว
แล้วเจี๊ยบคืออย่างเงี้ย กูดึงให้ขนาดนี้แล้วไม่ไหวแล้ว ก็แต่ว่ากูทำได้แค่เนี้ยแหละ
อยากนั่งเมาต่อก่อนที่จะไป
ก็พูดอะไรไปก่อนละกัน
<laughs> อาจจะพูดอะไร
คลิปยาวก็ตัดออกอุ้ยเพิ่งรู้ว่าผมเบี้ยวเมื่อกี้ใส่ผมไม่ตรงกลาง
ไม่ไหวแล้วผมเพื่อนพันมาก ดังอะไรนะมาร้องไงนะ
บุปผาเรืองแสงส่อง
<laughs>
เปล่งฤทธาของเจ้า
เอาอีดอกกันเลยต้องร้องได้หรอเลยแกะท่าเต้นลิซ่าหรือยัง
ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนแบบเอออาจจะมี energy ในการแกะนะตอนเนี้ย
อืมตอนนี้แค่ตื่นมาทำงานก็ง่วงแล้วอะ
นี่ฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อวาน
ว่า
ก็เธออยู่ในเหตุการณ์ก็คือ <laughs> มาเอาหน้าจอเออมาเอาหน้าจอกับเพื่อนแล้วก็ เข้าแม็กปรากฏว่าลืมรหัสผ่านเข้าแม็กตัวเองแล้วก็วุ่นวายมากโทรหา call center แบบโอ้ยคุณคะเข้าไม่ได้จำรหัสผ่านไม่ได้ก็คือต้อง reset reset เลยวะ reset รหัสผ่านแล้วพอจะ reset รหัสผ่านก็รีไม่ได้เพราะว่าไม่มี Wi-Fi เข้า Wi-Fi ไม่ได้
เออ
คือเหมือนแบบคอมมันล็อกไงมันเลยเข้าแบบล็อกมันเลยเข้า Wi-Fi ไม่ได้มันไม่เคยเข้าที่นี่มาก่อนอะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้จนต้องทำเรื่องวุ่นวายมากต้องจองต้องเอาเครื่องยกไปที่
อืม
Apple อะไรอย่างเงี้ยคือไอ้มันก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวทำเรื่องจองให้นั่นนี่ปรากฏว่าอ่ะแอดมินก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งบทความไปให้สามบทความเป็นเบื้องต้นก็จะมีเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าเข้าศูนย์การเอ่อต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างแล้วก็มีอ่าหากคุณลืมรหัสผ่านต้องทำอย่างไรหากคุณอะไรเงี้ยก็ไปอ่านบทความมาก็ลองทำตามบทความก็จะมีวิธีการแก้ปรากฏว่าแก้ได้
อืม
เก่งกว่า call center นั่งแก้เองได้อ้าว นั่นแหละก็เลยได้เข้าคอมได้แล้วพอเข้าคอมได้เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งขึ้นไปอาบน้ำนึกได้อ๋อฉันจำรหัสได้แล้ว แย่มากเลยขนาดมีคำใบ้ให้แล้วนะ
และที่สำคัญ
อะไร
iPhone โทรหา call center Apple ไม่ได้ค่ะ
เอออันนี้อันนี้ตลกกว่าก็คือเนี่ยแบบเหมือนโทรไปอันนี้เราก็ไม่รู้ไงว่ามันโทรฟรีแต่ว่าก่อนนี้เราก็แบบเฮ้ยเสียดายตังเปลืองตังตังจะหมดแล้วเนี่ยเพื่อนว่าไม่เป็นไรเอาของกูไปโทรก็ได้ค่ะ
งงมาก
Apple โทรฟรีปรากฏว่าใช้คอมของเอ้ยใช้มือถือเพื่อนโทรหา Apple โทรไม่ได้
แน็กโทรหา call center ก็เลยแอบถามไปว่า ต้องทำไงเขาบอกให้เปิดโรมมิ่งเปิดปุ๊บก็เข้าไม่ได้
ก็โทรหาไม่ได้
ก็โทรหาไม่ได้ ก็คิดว่าถ้าพังก็คงต้องโยนทิ้งงาน
<laughs> อยากให้ทำ vlog ไปส่งเพื่อนไหมเดี๋ยวนี้จะไปฮ่องกงแล้ววันที่หนึ่ง
จริ งใครถามว่าไปทำอะไรเราก็บอกเขา
ไปขายกี
ไปขายกี
แล้วนี่ถามว่าไปส่งที่สนามบินอยากได้แบบไหนป้ายไฟแบบไหน <laughs> ไม่อยากได้แบบไหนอยากได้แอป
อยากเป็นแอดมินเพจค่ะ แล้วฉันก็จะ
<laughs>
มีใครได้ฉีดวัคซีนกันแล้วมั่งอ่ะ
นี่ยังไม่ได้ฉีดเลย
โอ้เนี่ยดูดิเพื่อนยังไม่ได้ฉีดเลย
รอโมเดอร์นาที่แบบ iPhone เข้าก่อนโมเดอร์นา งงว่าแม่ งงนะ
งงอ่ะ
iPhone มาก่อนโมเดอร์นาสั่งแล้วแบบได้เร็วด้วยอะโอเคเดี๋ยวฉันว่าฉันจะแบบน่าจะไปถ่ายอีกคลิปนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน อ่ะ bye bye เร็ว bye bye
บายบายนะคะทุกคนถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาช่อง Knack Chira Channel ใหม่นะคะ
ไป bye bye สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี